สวัสดีครับจาหนุ่มครับวันจันทร์ที่ หก มกราคมนะครับ สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีครับเราดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับ เมื่อเช้าผมติดธุระนิดนึงนะครับก็อัปเดตให้ภาคบ่ายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับวันถัดไปจะอัปเดตพยายามให้ได้ภาคบ่ายแล้วกันนะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงกลางวันผมไม่ว่างนะครับ แล้วก็ ภาคค่ำก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังอยู่ไปก่อนที่จะหาภาคค่ำออก นะครับทีนี้เรามาดูภาคกลางวันนิดนึงนะครับในวันนี้เรามีเว้นอะไรบ้างนะครับที่แคปให้เราไปดูก็คือว่า ภาคค่ำมันน่าจะมีตัวเลขของ USD อยู่สองช่วงนะ ตัวเลขสองช่วงก็จะเป็นตัวเลขของ มันจะเป็นของตัว USD นะครับเกี่ยวกับ ถ้าสอง สามทุ่มสี่ห้านะครับเป็น Final สี่ พี เอ็ม ไอ นะครับอันนี้เดือนมีละครั้งนะหนึ่งหนึ่งเดือนมีหนึ่งครั้งนะครับ Impact ก็เป็น ระดับกลางนะ เป็นเลเวลที่สองนะครับ สำหรับตอนสี่ทุ่มเนี่ย Impact จะน้อยกว่านะครับให้เป็นระดับสามนะครับก็ ถ้าดูตามสีเนี่ยอันนี้ Impact กว่าอันนี้ Impact ลงมานะครับแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าเป็น USD เนี่ยอันนี้คืออันดับแรกเนาะ นะครับแต่ว่าในภาคค่ำเนี่ยมันไม่มีสำหรับ USD ที่มันเป็น Impact ระดับที่รุนแรงที่สุด นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าตัวเลขไหนมีเรื่องสำคัญอัปเดตทีแล้วกันนะครับในภาคกลางวันเนี่ยนะครับภาคบ่ายมันมีของยูโรหลายค่าอยู่แต่ว่าไม่ใช่ทุกค่าจะมีนัยสำคัญนะ เดี๋ยวค่าไหนมีนัยสำคัญผมอัปเดตให้อีกทีนะครับ สำหรับภาคค่ำมันก็ตามนี้นะครับทีนี้ในในข่าวภาคค่ำมันยังไม่มาอาจจะต้องอัปเดตเทคนิคไปก่อนนะครับ เราไปดูภาพเมื่อกลางวันนิดหนึ่งนะครับกลางวันเนี่ยสำหรับคนที่ sell มาจากโซนนี้นะครับ สองหกสามเก้าสี่หนึ่งนะ ถ้าเรา sell ลงมานะครับหรือใกล้ๆเนี่ยนะครับยังพอถือมาทางนี้ได้ครับ สองหก สองหกสามศูนย์สองห้านะแล้วก็ stop loss ที่นี่นะครับสองหกห้าศูนย์แต่สำหรับคนที่ sell มาจากสัปดาห์ที่แล้ว นะครับสัปดาห์ที่แล้วที่ sell มากันเนี่ยนะครับ อของ ในสัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์เนี่ยนะครับถ้าตอนสามทุ่มเนี่ยคนที่ แนวที่มีโอกาสย่อถึงก็คือสองหกสี่สามสามแปดใช่ไหมครับ ถ้าใคร sell มาก่อนหน้านี้นะครับใคร sell มาก่อนหน้านี้ก็คือถ้าถือ sell มาจากหกห้า อ่าสองหกห้าเจ็ดนะครับให้ถือมาดูทางสี่ห้าสี่สามนะดังนั้นถ้าเขาลงมาต่อเนี่ยคนพวกนี้ถือได้ใช่ไหม นะครับ ถ้ายังไม่ถ้าไม่ถืออยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยหาตำแหน่งเข้าใหม่แต่ว่าถ้าใครถือมาอยู่เราคาดหวังว่ามันน่าจะลงแบบนี้ นะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคาดว่าจะลงแบบนี้ นะครับถ้าใคร sell มาจากโซนนี้ห้าเจ็ดเราจะได้ ที พี ทางนี้ แต่ถ้าเมื่อเขาเด้งกลับไปเมื่อกลางวันเนี่ยเราไม่ได้ อา take profit ออกไปแต่นี่มันลงมาให้อีกช็อตหนึ่งก็คือมันจะเป็นช็อตของกลางวันนี่แหละ นะครับก็ถ้าใคร sell ต้นทุนดีๆลองถือดูก่อนก็ได้ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปอัปเดตล่าสุดนะว่าล่าสุดเนี่ยเขา เขาลงมาถึงโซนไหนแล้วนะครับอ่าอันนี้ตอนพักบ่ายใช่ไหมที่เรามองว่ามันน่าจะลงซึมๆมานะครับก็แนวโน้มมันน่าจะเป็นลงเด้งลงนะครับแล้วก็ที่เด้งไปเมื่อกลางวัน ติดสี่เจ็ดใช่ไหมครับแล้วก็ขายลงมาทางนี้ตอนนี้ผมว่ามันทางนี้ทางนี้เลยนะ ใกล้ๆประมาณสองหกสองห้าสอง อ่าสองหกสองศูนย์อาจจะมีเด้งอีกทีเดี๋ยวเราไปดูอันนี้นะผมว่าเดทไปตอนบ่ายสาม นะครับบ่ายสามยี่สิบสี่นะครับใกล้ๆสองหกสองห้าสองศูนย์นะครับเด้งหนึ่งครั้งนะครับ อ่าแต่ยังมองเป็นเด้งให้ปิดไม้บายนะครับอ่าวันนี้ถ้ายืนเหนือสองหกห้าสามห้าห้าไม่ได้นะครับคาดว่าสัปดาห์นี้จะลงต่อนะ ทีนี้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ Nonfarm นะครับบางที ถ้าตัวเลขมันเป็นลบกับทองมันจะลงลึกนะนะครับก็เดี๋ยวถ้ามุมมองอะไรเปลี่ยนผมอัปเดตให้ไปทีละระยะแล้วกันนะ นะครับวันนี้มันเพิ่งจะวันจันทร์นะถ้างั้นเราไปดูกราฟล่าสุดนะครับบนเทคนิค นะครับก็เริ่มเด้งมาถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูแบบนี้นะ นะครับอันดับแรกดูภาพใหญ่กันนิดนึงครับ time frame day time frame day เนี่ย ทองคำในภาพใหญ่มันมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า แนวโน้มก่อนหน้ามันเป็นลงชุดใหญ่ใช่ไหม และมันก็มีเด้ง rebound นะครับไอ้เด้ง rebound เนี่ยมันมาอยู่ในกรอบสะสมแล้วนะครับคือถ้าตราบใดที่ยังไม่ชนะ high ก่อนหน้าอะไรประมาณนี้นะภาพมันจะซึมลงมาเรื่อยๆนะครับในทิศทางลงเนี่ยอันนี้คือแรงขายมาก sell มากนะ นะครับพอ sell มากเสร็จมันแรงซื้อกลับมันก็พอมีแต่มันไม่ชนะ high ก่อนหน้าเนี่ยอาการแบบนี้มันจะบอกว่ามันจะพัก นะครับทีนี้พอมันเห็นว่า มันมีแรงพักใช่ไหมครับแล้วก็ขายลงมาใหม่เนี่ย ไอ้ที่กำลังจะขึ้นใหม่ๆเนี่ยมันมันก็ไม่ได้ชนะ high ก่อนหน้ามันกลายเป็นว่ามันจะซึมลงไปทางนี้ใช่ไหม นะครับแล้วก็โดยบริบทเนี่ยนะเวลามันขึ้นไป อ่าขึ้นไปเสร็จเนี่ยมันเด้งน้อยๆแบบนี้นะอ่านะครับถ้าเราเอาลองกลาง Fibo อ่า retrace วัดดูเนี่ยมันไม่สามารถยืนเหนือ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ คือโดย pattern มันเนี่ยมันมีโอกาสจะลงสูงมากนะครับซึ่งเวลาฟอร์มตัวลงมันค่อยๆลงๆเด้งๆแบบนี้มานะครับฉะนั้นถ้าจังหวะที่เขาเด้งให้แบบนี้นะ อ่าและมันไปยืนเหนือตรงนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะลงนะครับฉะนั้นถ้ามันเด้งให้แบบนี้เราต้องลดสถานะ นะครับถ้ากรณีที่ลงจริงๆสัปดาห์นี้นะ มันอาจจะต้องลงไปนี่เลยครับ นะครับแถวนี้อาจจะเห็นนะ สองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือ สองพัน สี่ร้อย นะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบ เลยนะครับซึ่งอันนี้คือภาพใหญ่นะครับแต่ว่าเวลาเราเทรดเนี่ยนะครับ ถ้าเราเทรดสั้นๆในวันเนี่ยบางทีอาจจะต้องดูภาพเล็กประกอบด้วยนะครับภาพเล็กเรามองตรงนี้ นะ นะครับถ้าดู time frame เล็กกว่านั้นนะครับต้องดู หลักชั่วโมงนะครับอาจต้อง mark high low ไว้ก่อนนะครับเราพิจารณากรอบ sideway ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปดูสักหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงก็จะเห็นว่าไอ้ที่เราพูดอยู่เมื่อกลางวันก็คือภาพนี้ นะครับ ทีนี้ไอ้ภาพกลางวันเนี่ย มันถ้าเราไปดูใกล้ๆเนี่ย เราอาจจะต้อง อวัดอะไรดูนิดนึงนะครับคือในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถ้าใคร sell ลงมา นะครับมันถึง ร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วเด้งกลางวันใช่ไหม อ่าพอเด้งกลางวันเสร็จมันยังไม่ผ่านไฮเนาะ เนี่ยมันก็จะลงต่อทีนี้ไอ้ที่ผมวัดเมื่อกลางวันเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะลงอันนี้ นะครับด้วยสัดส่วนนี้นะ นะครับพอดีไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะ นะครับคือแถวเนี้ยมันอาจจะมีเด้งอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นไอ้ที่เห็นว่า มันเหมือนจะซื้อๆขึ้นไปเนี่ยในสำคัญผมคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่เด้งเพื่อจะลงใหม่นะ นะครับถามว่าไอ้ถ้ามันขึ้นไปจริงมันไปได้แถวไหน นะครับก็มีโอกาสสูงมากไม่ผ่านห้าสิบนะ นะครับถ้ามันคือการเด้งแบบนี้ นะครับโซนถัดมาจะอยู่ประมาณนี้ครับแนวต้านมันอยู่ประมาณ สี่สิบห้า นะครับห้าสิบ นะครับถ้าไม่ผ่านห้าสิบเนี่ย โดยส่วนใหญ่มันจะเป็นเด้งเพื่อจะลงใหม่ เนี่ย นะครับพอลงใหม่เนี่ยมันจะหลุดโลก่อนหน้ามานะครับพอหลุดโลก่อนหน้ามันจะลงทีนี้ นะครับแต่ทีนี้ไอ้ถามว่าตรงเนี้ย มันคือตรงไหนนะครับคือถ้ามันเด้งก่อน อ่านะครับต้องเด้งนะเด้งก่อนนะ เด้งไหมถ้าไม่เด้งคือลงเลยตรงนี้ก็จะมาดูอีกทีว่า อ่ามันจะเด้งกลับโซนไหน นะครับมันมีอยู่ อ่า pattern นะครับมันจะมีอยู่ นะครับไม่ถ้ายังไม่จบแนวโน้มคิดว่ามันจะเด้ง เพื่อจะลงมาเลยนะครับแต่ถ้าแนวโน้มในภาพรองมันจบแล้วมันก็จะเด้งได้ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ไปทดสอบโซนสำคัญที่ นะครับเลเวลฟิโบนัชชี หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่ผ่านนะครับอันนี้แหละ confirm ว่า มันจะลงลึกในสัปดาห์หน้าครับขออภัยสัปดาห์นี้นะครับเพราะวันนี้มันจันทร์ใช่ไหมในวันทำการถัดไปเนี่ย มันมีโอกาสนะครับทีนี้พอในสัปดาห์นี้มี Nonfarm นะโอเค อันนี้สัปดาห์นะครับสัปดาห์ Nonfarm นะ เขียนไว้หน่อยแล้วกันนะ Nonfarm นะครับ Nonfarm สัปดาห์นี้มาวันที่สิบเลยนะครับอาจจะ late นิดหนึ่งนะ นะครับแล้วก็ อันนี้เป็น XAU นะ Time Frame เอช หนึ่ง นะ นะครับในสำคัญคือมองว่าอาจจะเป็นเด้งเพื่อจะ ลงต่อนะครับฉะนั้นกลยุทธ์นะครับก็คือถ้าเราติด เราติด buy อยู่เด้งลดฐานะนะนะครับสำหรับคนจะ sell เพิ่มเดี๋ยวรอสัญญาณใหม่ นะครับเดี๋ยวแท็กเพิ่มแล้วกันนะ XAU นะครับแนวที่พอนะเด้งให้ ปรับพอร์ตไว้ buy นะครับ สองหกสี่ห้านะครับห้าศูนย์นะ นะครับยิ่งเด้งน้อยจะลงลึกนะ นะครับอัปเดตกัน ทีละชั่วโมงแล้วกันนะเพราะว่า ในภาคบ่ายเนี่ยมันมันมีข่าวของยุโรปเยอะอยู่แต่ว่ามันมีมันบางอันก็มีนัยยะบ้างไม่มีนัยยะบ้างนะครับ ประมาณนี้นะ ไอเดีย XAU นะครับภาคกลางวันสวัสดีครับเดี๋ยวผู้อื่นผมอัปเดตในกลุ่มแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ